สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 มีนา 2564 นะครับ วันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเจี๊ยบนะครับ คุณเจี๊ยบได้เอารถ Mazda-CX5 นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 บานหลัง 60 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96% แสงสว่างส่องผ่าน 16% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 ได้ 100% นะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% เลยทีเดียวนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ ส่วนบานหลังนะครับก็จะเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96% คุณเจี๊ยบเลือกบานหลังเป็น 60% เพื่อที่จะไว้เวลาถอยรถนะครับ ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% นะครับ นี่นะครับมืดนอกสว่างใน สดใสสบายตัวสบายตานะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ตัดแสงซีนอนแสงสปอตไลท์แล้วก็ตัดแสง UV ได้ 100% นะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ นี่นะครับคือโดยรวมภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 96% แสงสว่างส่องผ่าน 16% ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% ส่วนบานหลังนะครับเป็นฟิล์มV-GARD 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 96% แสงสว่างส่องผ่าน 16% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับและนี่คือฟิล์มอีกฝั่งหนึ่งนะครับบานหน้า 60% นะครับรอบคัน 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับดูนะครับนี่คือแสงแดดที่ส่องเข้ามานะครับแต่ไม่มีคำว่าแสบผิวแสบหน้าแสบตาใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา ดูนะครับ นี่คือคันที่ 2 ของวันนี้นะครับ คันที่ 3กำลังมานะครับ ก็คือแคมรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic บานหน้า 60 รอบคัน 80 เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา วิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับ จะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% นะฮะจะต้องปกป้องความร้อนได้ 8-10 ปีเลยนะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา แล้วก็เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic อย่าลืมนะครับ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับนะฮะเราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตอง 8 เพื่อทำการล้างรถนะฮะแล้วก็ มาจอด ตากแดดเพื่อทำการเดินเก็บฟิล์มนะครับ แล้วก็ส่งมอบลูกค้านะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เราตากแดดอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ที่ร้านถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับ เราจะทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เดี๋ยวคันที่ 3 เรามาเจอกันกับแคมรี่นะครับ วันนี้วันที่ 6 มีนานะครับ ทั้งหมด 4 คันรวดเลยนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ